Yeah, that's, that's, that's the one, that is. Okay. มื้อนี้สาวอุดรสิพามาเก็บผักหนามป่าค่ะ อันนี้ยอดมุกมุกเออ เออ Be careful. I tell myself though. นี่ผักหนามป่าหลายค่ะค่ะเบิ้งอันนี้นะเห็นพี่ทุเรียนกิน เห็นหมูในเฟซกินค่ะเบิ้งที่ล่ะโอ้ยโอ้หักมาสิเอาไปแกงทำไมได้นี่มัวมัววะพี่โอ้ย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 อ้าว You think this gonna break? You think this gonna break? Ow! I'll get my butt.
Good luck.
But you're not gonna come here and help me?
Why are you going over there?
Hold my arm.
Why are you going there?
Because it's over there. โอ้ย
Ooh.
เฮ้ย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 
You're so tall.
I know, right? Look at this one big.
Oh, you got you're gonna fall.
อันนี้เขาจะ
Just stand still.
อันนี้ can't.
Oh.
ฮะเฮ้ย
Watch where your feet's at.
Hold me.
I can't hold you.
Why you not zooming over there? Look, they have a lot. Can you pick it? I Can you look for more? Maybe we go look for more. โอ้ย โอ้ยสิตายย้อนมาหาผักนี่แหละค่ะไม่ได้เฒ่าตายเด้ ตายตอนหนุ่มนี่ย้อนมาหาผัก มันหลายเด้ มาหาหน่อไม้หน่อไม้เหมือนเลยป่านี่เขาจะเอามาเก็บก่อน เดี๋ยวเฮาสิว้า เดี๋ยวเขาจะไปหาหน่อไม้ป่าอื่น แต่ว่าตอนนี้ ตอนนี้ โอเค โอเค fine. Like, see, right here. Wow. What is that? Can I eat? มัวมัวผักเสียนไงบ่ล่ะ
Something, something's been over here.
What's that?
Something's been over here.
What? Like what? Deer?
'Cause, 'cause the ground's all flat.
I think the deer.
All over here.
I think it's deer.
Yeah. It's a lot of deer.
ผักกระเดา อันนี้ผักกระเดา
There's a truck.
Somebody
Yeah.
Let me turn around. And we go another. We're gonna go looking for bamboo. We're gonna go another field. Okay. มาเก็บหน่อไม้ค่ะมื้อนี้เราสิไปเฮ็ดหน่อไม้เอ่อเสียไปแกงกะทิแล้วก็เขาสิมาหาอู้ยาวหมดล่ะพู้นน่ะอะไรก็ใหญ่นี่มันสิใหญ่คักแท้ล่ะ ไปอีกกอหนึ่งว่าสิไป เก็บบ่ได้มาก่อนี่แต่ว่ามันก่อนั้นมีคนไปเอาหมดแล้วค่ะ ก็เลยบ่ได้เก็บเอออันนี้ใหญ่หมดล่ะบ่ต้องเอาหลายดอกเอาน้อยๆเอาแต่พอกินอิ่มก็พออันนี้ก็ใหญ่โพดเด้อโอ้ยใหญ่คักเออแต่ว่าก็กินได้อยู่เขาสูงมันล่ะอู้อันนั้นคือใหญ่คักแท้ค่ะค่ะ เห็นบ่อันนั้นคือใหญ่คักแท้ค่ะลงไปเอานี่อืออืบมาหักเอาสองสามหน่อพุ่นพุ่นน่ะ อิ่มแล้วเด้นี่พออิ่มแล้วเด้นี่อีกหน่อหนึ่ง มีอยู่ค่ะ นี่ได้หลายแล้วเด้นี่มีแต่หน่อใหญ่ๆอู้ใหญ่หมดไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปเอา หน่อนี่จะเบิดก่อนนี่สองสามหน่ออยู่นี่ นี่ เออ ว้า เออ หน่ออวบๆไม่ต้องเอาหลายเอาแต่พอแกงก็พอ เฮ้ย นี่เอาบ่ฮื้อบ่เอาดอกเนาะ เอาหน่อนี่กัน สองว้ายตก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  เอ้ยหน่องามงาม หน่องามงามง่ายบ่หรอค่ะ โอ้ย เมื่อยเด้ เออ หน่องามงาม ทำนี่กับพ่อแกงแล้วหนูนี่กับ หนูถึงบ้านแล้วนะคะแล้วหนูก็ได้ทำการ ปอกหน่อไม้เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าที่จริงอ่ะได้หลายกว่านี้มันเหลืออีกอยู่เอ่อถ้วยหนึ่งค่ะกะละมังหนึ่งแต่ว่าเนี่ยเป็นหน่อไม้ส่วนเนี่ยมื้อแรกเนี่ยหนูจะ แกงกะทิให้ตือกินค่ะแล้วก็เอาไก่ออกมาไว้ละสิต้มน้ำไม้ไว้ค่ะแล้วก็สิไปหั่นไก่ค่ะหม้อเดือดเรียบร้อยไปต้มประมาณสิบนาทีโอ้ยงามค่ะค่ะ แต่ว่าบ่เอามาหลายจริงถ้าเอาหลายก็ได้อยู่แต่ว่าเอาซ้ำนี่ล่ะมันกินมันกินบ่หมด อ่ะต้มประมาณสิบนาทีหน่อไม้นี่เขาจะบ่ขมค่ะนี่อ่อนๆเขียวๆนี่เด้ออันเขียวๆนี่ค่ะจริงๆเขาเขียวแต่ว่าเขาหักจังซี่แบบเนี่ยอ่อนเลยเด้นี่ค่ะเนี่ยแบบยังอ่อนอยู่เลยมันเขียวซื่อๆเห็นบ่อ่อนค่ะโอเคต้มสิบนาทีค่ะแล้วหนูจะไปหั่นไก่ก่อน นี่ค่ะคือหน่อไม้ที่เราต้มสุกแล้วนะคะนี่คือหน่อไม้ที่สาวอุดรต้มสุกแล้วค่ะอ่อนอวยรวยเลยบัดนี้เฮาสิไปเฮ็ดแกงกะทิกันให้ไอ้เจมกินเนาะไปที่นี่หนูสิมีอุปกรณ์อยู่ทางนี้เต็มเลยค่ะเรียบร้อยแล้วใส่น้ำมันเข้าไปก่อนนะคะ จะไปผัดกับกะทิก่อน นี่ค่ะคือแกงค่ะอันนี้หนูขอบอกเลยได้ว่าแบบ ผู้ใดเฮ็ดใดก็สูตรไผสูตรมันเพราะว่าก็ใส่อันหนูมักเครื่องแกงอะไรใส่สองช้อนโต๊ะสาวอุดรใส่สองช้อนโต๊ะเพราะว่าเอาจริงๆแล้ว <laughs> หนูเนี่ยก็บ่ค่อยเก่งกับข้าวบ่ค่อยการเฮ็ดกับข้าวคือกันเพราะว่า เอ่อสมัยตอนอยู่เมืองไทยเนี่ยก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าวเองนะคะเพราะว่า ตอนอยู่เมืองไทยอ่ะมันค่อนข้างที่จะสะดวกสบาย ก็เลยซื้อเขากินตลอดบ่ค่อยได้เฮ็ดกินเองค่ะนี่ล่ะอุปกรณ์ เฮ็ดอ่าหนูก็ไปเบิ่งในกับข้าวใน YouTube แหละค่ะแต่ตอนนี้หนูคั่วพริกแกงก่อนให้มันหอมก่อน หอมแล้วค่ะนี่หนูใส่กะทิลงไปเลย นี่กะทิเอามา สองกล่อง ก็จะมาผัด อันนี้เบิ่งตามเขามานี่นี่บ่ได้เฮ็ดเองไอ้นี่บ่ได้เป็นคนเข่งกับเขาปานนั้นค่ะ เบิ่งตามเขามาจำได้แน่บ่ได้แน่แต่ก็เคยเฮ็ดแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวหนูเคี่ยวกะทิให้มันแตกก่อน ผสมกับเครื่องพริกแกงก่อน นี่ ถ้าผู้ใดเอ่อที่แนะนำหนูอ่ะในคลิปวิดีโอกะ สามารถแนะนำไปได้ค่ะ เพราะว่าหนูกะเบิ่งตามเขามาคือกัน อาจจะถูกแน่บ่ถูกแน่ค่ะ แต่ว่าบ่เป็นหยังดอกเราเฮ็ดให้สามีเรากินเราบ่ได้เฮ็ดผู้ใดกินเขาเจ้าบ่รู้นำเราเย้ยค่ะน้ำตาลปี๊บค่ะเอ้ยขออันตีน้ำตาลปี๊บให้มันละลายค่ะบ่ใส่หลายปานใดแล้วลองชิมเบิ่งก่อนมันสิหวานแรงบ่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้น้ำตาลแตกเรียบร้อยค่ะ ต่อไป ใส่ไก่กันเลย อันนี้คือไก่ที่ไอเจมหั่นไว้ให้ค่ะ ตอนใหญ่อันนี้ให้นางกินนางสิหั่นตอนใหญ่ตอนน้อยก็แล้วแต่นางอะเนาะเพราะว่านางเป็นคนกิน เย้ยใส่ลงไป ไอ้จือเป็นคนหั่นไว้ให้ค่ะ ต่อไปเฮาสิมาผัดไก่ให้เขาสุกก่อน เอาไฟหนูคืออ่อนเถอะล่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตผัดไก่ให้มันสุกกันแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราค่อยสิมาเติมส่วนผสมกันเปิบอ่ะนี่เป็นแนวนี้เนาะแกงกะทิหนูนี่โอเคไก่สุกแล้วค่ะ เสร็จแล้วเติมกะทิลงไปอีก นี่เป็นสองกระป๋องอู้แต่แซ่บ นี่ใส่กะทิสองกระป๋องเนี่ยเขาเดือดอีกเล็กน้อยค่ะอู้แต่แซ่บแท้ล่ะป่านนี้อุ้ยสีสันเริ่มไปจะกินแล้วปะติโทกะเป็นแม่สีเลื่อนตัวหนูก็ได้คุณแล้วฝีมือปลายจวักสามีรักสามีหลงค่ะนี่เขาก็จะเห็นเขาเดือดจักหน่อยน้ำเริ่มเป็นสีกะทิข้นๆแล้วค่ะ ต่อไปเขาสิเอ่อใส่หน่อไม้เลยเนาะมันก็เริ่มเดือดแล้วล่ะ ใส่หน่อไม้เลย ใส่หมดเลยบอกฮึใส่หมดหล่นหรือใส่บ่หมดฮึนี่หน่อไม้อ่อนอ่อนเลยเจมากินหน่อไม้แต่กี้นางบ่มากินหน่อไม้เด้บ่ใส่หมดดอกมันสิหลายโพดนี่ค่ะหนูซิมเรียบร้อยแล้วความหวานพอดีโอเคสิกะแรกค่ะ ไก่สุกคั่วผสมกับหน่อไม้ค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดแป๊บนึงนะ นี่ค่ะ หน่อไม้หนูก็ยุบลงเรียบร้อยแล้วนี่เขาเนื้อเรียบร้อยค่ะน้ำก็ออกมา เสร็จแล้วเอ่อ ให้เขาเดือดแล้วก็ให้เขาเข้ากันแล้วก็เขาก็จะยุบตัวลงค่ะเขาก็จะได้ออกมาประมาณนี้ เสร็จแล้วเขาก็สิใส่บักพริกสีฟ้า ตามความเผ็ดค่ะ เสร็จแล้วเขาก็สิเติมด้วยน้ำปลา เล็กหน่อยให้มันออกเค็มๆนิดนึงเติมเกลือนิดหน่อย ขึ้นแล้ววัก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 เสร็จแล้วตามด้วยโหระพา ใบมะกรูด คน ชิมเบิ่งจ้ะว่ามันสิแซ่บบ่ เบย คักแน่ ต้องถ่ายถือซิม สุกเลยค่ะอู้คือหอมเลยล่ะบัดที่นี่ อืมหอมค่ะหอม หอมคัก หอมใบมะกรูดหอมโหระพา แล้วซิมเบิ่งกันเด้อ อืมใส่ได้เลย แซ่บเลยแซ่บเลยกินกับข้าวพอดีเลยค่ะ แกงกะทิ นี่ก็คือ เอ่อ ผลงานจากไปหาของป่าค่ะ หนูสิเอาผักอ่าผักป่าที่หนูไปหามาหนูสิเอามาแกงใส่หน่อไม้ ที่จริงหนูว่าจะใส่เหมือนนั่นแหละมันหลายโพดหนูก็เลยบ่ใส่เหมือนค่ะสิเอาไว้แกงมื้ออื่นค่ะบัดนี้เราก็สิขออนุญาตปิดไฟค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกินไอเจมค่ะมื้อนี้หนูบ่ได้เฮ็ดอ่าหนูบ่ได้กินค่ะ ช่วงนี้ไดเอทบุย First bite Hot. โอ้ยชาบูคือกินน้ำเสียงดังนะเนาะลูกอะชาบู
Mm.
หึ
Good.
เอือด อ่า วันละเฮิน Bamboo soft.
Mm-hmm. Good.
We went pick today.
So you normally you know like bamboo.
No. I don't like the most bamboo, but I like the fresh one.
This one actually good. It doesn't taste better. You know, like bamboo in Thailand, it tastes better. You have to boil them
Is it like this?
two or three times.
Does it taste like this?
Not really. It's like a thick. It doesn't have hole inside. But this one like kind of like empty in inside.
Oh.
And Thai bamboo is like a
Like this. Got the hole.
yeah thick. It's a little hole. This one they left a lot of hole in there. When they're getting big, when they grow, they grown, they kind of like getting tall, and then they left a lot of hole. This one, but you still eat it. ตึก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 ช่วงนี้สาวอุดรไดค่ะ โอเค เดี๋ยวเราลาไปแล้วค่ะ เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายมาตือ